ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมหมอโตนะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็พาทุกท่านมา ดูสุขภาพเป็ดนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่อากาศเริ่มร้อนแล้ว นะครับ ก็เป็ดก็จะเริ่มหลายๆฟาร์มที่ผมดูข้อมูลอยู่นะครับก็จะเริ่มกินอาหารลดน้อยลง นะครับเมื่อเทียบกับช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นนะครับเป็ดก็จะกินอาหารได้ดี นะครับกินเยอะไข่เยอะนะครับไข่ฟองใหญ่ นะครับแต่ว่าบางตัวที่หรือบางสายพันธุ์ที่ให้ไข่น้อยให้ไข่ไม่ได้ดกมากเนี่ยเขาก็จะกิน เยอะแล้วก็จะสะสมเป็นไขมันนะครับก็จะ ส่วนใหญ่เป็ดเนี่ยจะต่างจากไก่ก็คือไก่เนี่ยจะสะสมไขมันที่ช่องท้องนะครับส่วนเป็ดเนี่ยจะสะสมไขมันที่หนังนะครับก็จะทำให้ พออากาศเริ่มร้อนเนี่ยเขาก็จะเริ่ม การระบายความร้อนในตัวเองก็จะได้ไม่ค่อยดี นะครับเขาก็จะเริ่มถอนขนตัว นะครับกินน้อยแล้วก็ ถ้ามีน้ำให้เขาเล่นนะครับก็จะช่วย ในเรื่องของการคลายร้อนได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ จะตามมาก็คือถ้าน้ำไม่สะอาดเพียงพอนะเขากินเล่นด้วยขี้ด้วยนะครับเหยียบขี้เป็ดลงไปในน้ำแล้วก็กินน้ำที่ไม่สะอาด ก็จะทำให้สุขภาพเป็ดไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้เป็ดเนี่ยผลผลิตลดลงนะครับตัวที่ป่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ตายนะครับไม่ได้ตายแต่ว่า เขาจะหยุดไข่นะครับหยุดไข่ บางตัวที่อ่อนแอหรือเซนซิทีฟมากๆก็อาจจะผลัดขนไปเลยซึ่งจะ เป็นช่วงที่เขางดไข่ประมาณ2เดือน2เดือนครึ่งเป็นอย่างน้อยกว่าจะกลับมาให้ไข่ซึ่งผู้เลี้ยงก็จะ ไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนค่าอาหารได้ในช่วงนั้นนะครับผมก็เลยจะพามา ดูการจัดการ การเลี้ยงเป็ดไข่ในช่วง หน้าร้อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดือนมีนาเมษาเนี่ยทุกคนก็ทุกฟาร์มก็จะต้องเจอแน่ๆนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราผ่านพ้นวิกฤตในช่วงหน้าร้อนนี้ ไปได้นะครับแต่ว่าผลผลิตนี้อาจจะลดลงแน่ๆนะครับแต่จะลดลงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละฟาร์มด้วยนะครับซึ่ง โรงเรือนนะครับโรงเรือนก็ควรที่จะเป็นโรงเรือนที่ โปร่งโล่งการระบายอากาศ ค่อนข้างดีนะครับมีลมผ่านทะลุได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่ควรที่จะเป็นโรงเรือนที่กว้างมากจนเกินไปเพราะว่าลมมันจะไม่ทะลุ นะครับแล้วก็ตาข่ายนะครับตาข่ายก็ต้องเป็นตาข่าย อวนที่เห็นเนี่ยจะเป็นตาข่ายตาห่างมากนะครับลมก็จะฝุ่นขนเป็ดอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยเกาะนะครับการถ่ายเทค่อนข้างดีนะครับ มีพัดลมช่วย ระบายอากาศนะครับตรงกลางๆเล้านะครับแล้วก็พื้นเนี่ยควรจะเป็น พื้นที่แห้งนะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแก๊สเรื่องการหมักหมมพวกแก๊สแอมโมเนียต่างๆซึ่งจะเป็นพิษ ต่อสัตว์ปีกต่อสัตว์เลี้ยงของเราเอง นะครับแล้วก็เรื่องน้ำนะครับหน้าร้อนเนี่ย น้ำ คนเลี้ยงควรจะต้องใส่ใจเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ควรจะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เช้าสายบ่ายเย็นวันละ4รอบเลยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่า อากาศร้อนเนี่ยพวกเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีน้ำก็จะบูดเน่า เสียได้ง่ายนะครับถ้าหากว่าเรา ไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆน้ำไม่สะอาดเนี่ยเป็ดก็จะ มีปัญหาเรื่องโรคระบบทางเดินอาหารได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เขาจะอาจจะไม่ได้แสดงอาการป่วยถึงขนาดที่สังเกตเห็นได้แต่ว่าที่เห็นแน่ๆก็คือเรื่อง การให้ไข่ซึ่งมันจะลดลงนะครับ ก็คือ เรื่องการให้อาหารด้วยก็สำคัญนะครับก็คือเราหน้าร้อนเนี่ยควรจะ ให้กินอาหารดึกหน่อยนะครับก่อนที่จะไล่เข้านอนนะครับเพื่อให้เขาเพิ่มเวลาการกิน ให้มากขึ้นนะครับช่วงกลางวันเนี่ยเขาอาจจะกินน้ำมาก นะครับกินอาหาร น้อยก็ควรเพิ่มเวลาให้ดึกๆหน่อยให้เขามีเวลากินอาหารเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วงเช้าก็ อาจจะเปิดออกมาให้เขารีบได้กินอาหารก่อนเพราะสายๆมาอากาศร้อนเนี่ยเขาก็ จะไม่ค่อยกินละนะครับจะกินน้ำ เป็นหลักนะครับแล้วก็ควรจะเสริมพวก วิตามินหรือกรดอะมิโนที่ละลายน้ำให้เขากินทางน้ำเพื่อชดเชย ถ้าเป็ดกินอาหารได้น้อยก็ได้รับสารอาหารพวก แหล่งโปรตีน พวกกรดอะมิโนได้น้อยเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราเสริมทางน้ำได้ด้วยก็จะ หนึ่งลดความเครียดแล้วก็อาจจะไม่ได้กระทบต่อ ผลผลิตมากนักนะครับ สำหรับฟาร์มไหนที่เป็น ตาข่ายทีๆนะครับหรือว่ามีบล็อกสูงๆเนี่ย อาจจะต้องแก้ไขในช่วงหน้าร้อนอาจจะต้องเปลี่ยนตาข่ายให้ตาห่างมากขึ้น นะครับหรือว่าอาจจะมีโปรแกรมการปัดฝุ่นทำความสะอาดอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับเพื่อให้ เพิ่ม การระบายอากาศให้มันดีขึ้นนะครับ ที่เป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องการกินอาหารนะครับในหน้าร้อนนี้นะครับซึ่ง ถ้าเราพยายามช่วยให้เขากินได้มากขึ้นหรือกินเป็นปกติ นะครับก็ จะช่วยในเรื่องของ สุขภาพนะครับเป็ดมันจะได้ไม่โทรมมาก เพราะโดยปกติสัตว์ที่ให้ไข่เนี่ยร่างกายเขาก็จะ เหมือนถูกโปรแกรมมาให้ผลิตไข่อยู่แล้วในทุกๆวันแต่ถ้าเกิดว่า กินไม่พอเนี่ยแต่ว่าไข่มันยังออกอยู่ 2-3 วันเนี่ยหมายถึงว่า มันอาจจะต้องดึงออกจากร่างกายไปด้วยมันก็จะทำให้ร่างกายมันทรุดโทรมและสุดท้ายมันก็จะ สั่งให้หยุดไข่เพื่อที่จะรักษาชีวิต นะครับก็คือ อาจจะซ่อมแซมนะครับหยุดไข่แล้วก็ซ่อมแซม ร่างกายตัวเองก่อนเพื่อที่จะฟื้นฟู ก็จะคนที่เลี้ยงเป็ดไข่มานานก็จะเห็นได้ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผลผลิตก็จะลดลงมีผัดขนบ้างนะครับต้องรอ อีกพอสมควรกว่าจะกลับมาให้ไข่ แล้วก็หลายๆฟาร์ม หลายๆท่านก็จะนิยม มักจะปลดเป็ดในช่วงหน้าร้อนนะครับมีนา เมษาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่คุ้มนะครับก็ปลดแล้วก็รอหน้าฝนเอาเข้าใหม่ ก็จะปีหนึ่งก็จะเลี้ยงได้แค่10 เดือน แล้วก็ปลดแล้วก็เอาเข้าใหม่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจัดการดีๆ นะครับเขากินได้ จริงๆแล้วเป็ดเนี่ยสามารถให้ไข่ได้เกือบ2 ปีเลยนะครับ20 21 22 เดือน ในฟาร์มที่เราดูแลอยู่นะครับก็เกิน20 เดือนทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะปลดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาไม่ใช่ว่าให้เขาช่วยตัวเองนะครับ ก็คือเอาการจัดการมาช่วยให้เขา อยู่สบายให้เขากินได้เขาก็จะยังให้ไข่อยู่นะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ยัง คุ้มค่าอาหารนะครับค่าแรงหน้าร้อนนี่อาจจะ ปริ่มหรืออาจจะไม่เหลือแต่ว่าหลังจากที่อากาศเริ่มดีกินได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็จะ เริ่มมีกำไรนะครับ สำหรับ คนที่เลี้ยงมาหลายๆปีก็จะทราบในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ย แน่นอนว่าเขาก็จะกินเพิ่มขึ้นแล้วก็จะไข่ดีมาก นะครับ ก็จะเป็นช่วง 3-4 เดือนที่ให้ผลผลิตดีในช่วงอากาศเย็นๆนะครับช่วงหน้าฝนมีร้อนบ้างชื้นบ้างก็จะผลผลิตก็จะสวิงนะครับไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าถ้าการจัดการเราทำให้พื้นมันแห้ง นะครับเขากินอิ่มนอนหลับนะครับสุขภาพดีเขาก็จะให้ไข่ นะครับ ครับตรงนี้เป็นเล้าหมูเดิมนะครับก็มีการ modify นะครับปรับปรุงเปลี่ยนเป็น โรงเรือนสำหรับเลี้ยงเป็ดไข่ก็จะทำเป็นช่องตะแกรงแล้วก็มีตะข่ายห่างๆนะครับกันนกพิราบ นะครับ ก็การระบายอากาศก็จะดีกว่า กับ ถ้าเทียบกับตาข่ายที่ถี่หน่อยนะครับซึ่งตัวนั้นอาจจะกัน นกกระจอกกันสัตว์ตัวเล็กๆได้เลยนะครับแต่ว่า ตัวนั้นต้องหมั่นใส่ใจเป็นพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นจะมาเกาะ แล้วก็การระบายอากาศก็อาจจะไม่ค่อยดี ก็จะทำให้ข้างในโรงเรือนเนี่ยชื้น นะครับ สังเกตว่าที่ ฟาร์มเป็ดที่เรา ดูแลอยู่เนี่ยก็จะไม่มีอ่างน้ำ นะครับเราจะไม่ให้เล่นน้ำเลยเพราะว่าเป็ดจริงๆแล้วเป็ดก็ชอบเล่นน้ำนะครับแต่ว่า เรากังวลเรื่องสุขภาพมากกว่านะครับก็เลยจะ ให้กินเท่านั้นนะครับให้กินเท่านั้น แล้วก็ จะพบว่า พื้น ในโรงเรือนนี้ก็จะแห้งนะครับ เราเคยลองมาหลายวิธีนะครับเคยมีอ่างน้ำนะครับเมื่อก่อน แต่พอให้เล่นน้ำแล้วข้างในนี้ก็จะเปียกชื้นแล้วก็ สุดท้ายแล้ว ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลย ยกเลิกไม่แนะนำให้มีอ่างน้ำนะครับ แต่ว่ามีน้ำสะอาดให้ตลอดเวลานะครับ ครับสำหรับโซนในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องไข่นะครับ โซนห้องไข่ก็จะเห็นว่า เดิมเนี่ยเป็นพื้นปูนนะครับ เป็นพื้นปูนแล้วเราก็รองด้วยฟาง นะครับ ตอนนี้ก็ดูแห้งดีมากนะครับ ไข่ก็จะสะอาด นะครับ จริงๆแล้วการจัดการห้องไข่เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าหากว่าห้องไข่เนี่ย แห้ง ไข่ก็จะสะอาด ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเช็ดทำความสะอาดอีกรอบ นะครับ แล้วก็ถ้ามันชื้นนะครับ เป็ดก็จะ เวลาเข้ามานอนไข่เนี่ยเขาก็จะ เหมือนนอนดมเอาพวกแก๊สแอมโมเนียนะครับทำให้สุขภาพ ไม่ดีนะครับทำให้เครียดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผนังทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะไม่ได้ทุบนะครับ เพราะว่ากลางคืนอากาศจะไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็จะทำให้ ใช้ผนังแบบเดิมนะครับ ก็ป้องกันไม่ให้มีสัตว์ อื่นมารบกวนให้ตื่นตกใจในตอนกลางคืนนะครับ แต่ในช่วงกลางวันฝั่งนู้นเนี่ย ก็ จะมีการทุบ ผนังให้เตี้ยลงนะครับ เพื่อให้มีการระบายอากาศซึ่ง ถ้าเป็ดเขามองเห็น มันก็จะไม่ได้เครียดไม่ตื่นตกใจมากนะครับ แต่ว่าถ้ากลางคืนเนี่ยเขามองไม่เห็นด้วย ไฟแสงสว่างอาจจะไม่ได้เพียงพอแล้วมีสัตว์รบกวนเนี่ยเขาจะ ตกใจแล้วก็แบบเหยียบกัน แล้วก็ทำให้ไข่ลดลง เลยนะครับ ตัวที่โดนเหยียบก็ ขาเจ็บ สุดท้ายโดนเหยียบไปเหยียบมาก็ตายได้นะครับ ครับสำหรับโรงเรือนนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่กำลังเตรียมปรับปรุงเพื่อที่จะรอรับเป็ดฝูงที่ 5 และ 6 นะครับ ตอนนี้จะเป็นฝูงที่ 6 นะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น พื้นสแลตปูนที่เราเอามาปิด ไว้เดิมเนี่ยมันจะเป็น <coughs> ร่องน้ำ ร่องระบายน้ำข้างเล้าหมูนะครับ เราก็จะมาทำเป็น ที่ให้กินน้ำนะครับ เราจะวางรางน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ตรงสแลตเนี่ยนะครับ เวลาเป็ดกินน้ำ น้ำก็จะลงไปใต้สแลตนะครับ ไม่ชื้นแฉะนะครับ แล้วก็ ใกล้กับ ผนังข้างนอกด้านข้างเล้าเนี่ยนะครับ ลมก็จะ ถ่ายเทได้ดี มันก็จะแห้งไปในตัวนะ ไม่ถึงกับแห้งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แฉะมาก นะครับ พอเป็ด กินน้ำเล่นน้ำ แล้วก็จะเดินมาฝั่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะทำเป็นพื้นที่กินอาหารนะครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสะพานก็คือเป็น ตะแกรงไม้นะครับตะแกรงไม้ไผ่แล้วก็เอา พลาสติกดำ PVC เนี่ยมาบุให้เขาเดินข้ามไปน้ำก็อาจจะหยดแถวนี้บ้างนะครับแต่ว่า พอมาถึงฝั่งนี้แล้วมันไม่ชื้นนะครับก็จะกินอาหารตรงฝั่งนี้ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในช่วงกลางวันอยู่ตรงบริเวณนี้ประมาณ 60-70% นะครับช่วงกลางวันนี้ก็จะอยู่แบบ หลวมๆนะครับและหลายฟาร์มที่เราแนะนำก็คือเราจะให้เลี้ยงหลวมซึ่งมันดีกว่าที่เลี้ยงแน่นนะครับก็คือเขาไม่ได้เครียดแล้วก็ผลผลิตก็จะสม่ำเสมอมากกว่า ฟาร์มที่เลี้ยงแน่นๆนะครับ โดยฝั่งนี้ก็จะเป็น ทำคล้ายๆกันเหมือนกันทุกฟาร์มทุกๆหลังเลยนะครับฝั่งนี้ก็ จะเป็นโซนให้ไข่นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูปิดเปิด แล้วก็รองด้วยฟางนะครับฟางข้าว นะครับตรงฝั่งห้องให้ไข่ นะครับห้องไข่ก็จะมีแสงไฟนะครับในช่วงกลางคืน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ตอนเช้านะครับ พนักงานก็จะเข้ามาเปิดประตูตัวนี้นะครับจริงๆแล้วตอนเช้าจะเข้ามาเตรียมอาหารไว้ก่อนนะครับล้างน้ำ เตรียมน้ำสะอาดไว้เตรียมอาหารไว้ในรางเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ค่อยมาเปิดประตูให้เป็ดเป็ดก็จะวิ่งกลูออกมาเลยเพื่อที่จะมากินน้ำกินอาหารเพราะว่า อดน้ำอดอาหารทั้งคืนนะครับก็จะหิวมากก็จะเปิดออกมากินตอนเช้า ตรงนี้ก็จะโล่งละห้องไข่เราก็จะมาเก็บไข่ นะครับกิจกรรมนี้ก็จะไม่รบกวนเป็ดนะครับก็คือเราก็ทำงานเก็บไข่ไปเสร็จแล้วก็ ค่อยเอาไข่ออกตรงฝั่ง ตรงทางเดินตรง walkway ตรงนี้นะครับก็จะมีรถเข็นไข่ออกไป นะครับตรงทางนี้ลำเลียงออกไปตรงทางเดินหมูเนี่ยนะครับ ตรงช่องนี้นะกิจกรรมการเลี้ยงเป็ดไข่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ มีน้ำสะอาดให้ตลอดเวลานะครับมีอาหารให้กินเต็มที่ นะครับไม่ให้อดนะครับมีให้กินเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้เขาอยู่สบายเดี๋ยวเขาก็ไข่เองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดการเรื่องน้ำดีๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ป้องกันสัตว์ รบกวนสัตว์พาหะอะไรพวกนี้นะครับก็จะ จริงๆแล้วเป็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับทนร้อนได้พอสมควรนะครับได้พอสมควรแต่หน้าร้อนเราก็ต้องช่วยเขา ถ้าอยากให้เขาให้ผลผลิตให้กับเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราดูแลไม่ดีเขาก็จะแค่ ประทังประคองชีวิตซึ่งมันไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับ ดังนั้นการ ทำปศุสัตว์นะครับที่ต้องการผลผลิตจากเขาก็ต้อง คอยดูแลเอาใจใส่ เขาดีๆนะครับเขาก็เมื่อสุขภาพดีเขาก็จะให้ผลผลิต นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมจน จบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็จะได้นำ คลิปดีๆมานำเสนอให้ทุกๆท่าน ได้รับชมรับฟังอีกในคราว ต่อๆไปครับสวัสดีครับ